มุทิตา เดี๋ยวหนูอดข้าวอดน้ำนะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูต้องไปบริจาคเลือดนะคะ คนเก่ง อดข้าวอดน้ำนะคะ หนูไปช่วยชีวิตนะลูกนะ ไปช่วยชีวิตเผ่าพันธุ์ของตัวเองนะลูกนะ รู้ใช่ไหมคะลูก รู้ใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวหนูต้องอดข้าวอดน้ำนะลูก เป็นเด็กดีนะคะ ขอให้หนูแข็งแรงนะคะลูก แล้วก็ขอให้หนูเป็นฮีโร่นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ รู้เรื่องนะคะ ไม่ต้องลงค่ะ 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 โอเคนะคะ อูถังครับ อูถังฟังแม่ครับ อูถังครับ พรุ่งนี้อูถังต้องไปบริจาคเลือดนะครับ อูถังรู้ใช่ไหมคะว่าต้องปฏิบัติตัวยังไง เดี๋ยวอดข้าวรู้ไหมครับ นะครับ เตรียมตัวอดข้าวนะครับ พรุ่งนี้จะไปเป็นฮีโร่ มองแม่สิลูก ไม่ต้องเดินมาหรอก นะ พรุ่งนี้ไปเป็นฮีโร่ แม่บอกแล้วนะ เดี๋ยวอดข้าวนะ โอเคนะ ไปนอนปะ พรุ่งนี้ไปเป็นเด็กดี พรุ่งนี้ไปเป็นฮีโร่ จะไม่ได้เป็นมาเฟีย1วัน โอเคนะ เป่าตุงครับ สุภลักษณ์ก็ต้องเดินตัดหน้านะลูกนะ หนีหน่อยสิคะ คนสวย เดี๋ยวแม่จะคุยกับลูกชายของสุภลักษณ์ก่อนนะ ให้แม่คุยกับเป่าตุงก่อน คู่นี้รักกันมากค่ะ แม่ลูก รักจริงๆเลย จะขวางทำไมล่ะลูก ฮะ เป่าตุง เป่าตุงเราต้องมาคุยกันลูก เราต้องมาคุยกันนั่งคุยก่อน หันหน้าหาแม่ด้วย หันหน้าหาแม่ดีๆ พรุ่งนี้เป่าตุงต้องไปบริจาคเลือดนะ ไปเป็น Cat Hero รู้ไหมครับ นะครับ ไปที่มหิดลที่เดิมที่เป่าตุงไปนะครับ ไปเป็นเด็กดี รู้ไหมครับ ไปช่วยเหลือเผ่าพันธุ์ของตัวเอง นั่งเฉยๆลูก จะเข้าที่นอน ที่นอนแม่ทำไว้นะคะ จะเข้าที่นอนละ โอเคนะ เดี๋ยวอดข้าวกันนะ บุญใดที่ลูกทำนะลูกนะ ลูกก็จะไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกแล้วนะลูก ไม่ว่าจะเกิดชาติไหนนะ ก็ขอให้ได้สร้างบุญสร้างกุศลนะ ชาตินี้เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่เสียชาติเกิดหรอกลูก นะ ไม่เสียชาติเกิดเลย เพราะลูกได้ทำบุญแล้ว ได้ให้ชีวิตได้ต่อชีวิตมากมายหลายร้อยชีวิต นะครับ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย นะได้ช่วยเหลือผู้คนเยอะขนาดนี้ลูก บุญกุศลของหนูอะ ทำเองก็ได้เองนะลูก แม่เป็นแค่สะพานบุญ ถ้าจะถามลูกว่า ทำตามใจแม่ตัวเองหรือเปล่าทำตามใจตัวแม่เองหรือเปล่าถามอย่างนี้เนาะแม่อยากทำเพราะว่าแม่อยากทำเพื่อตัวเองหรือเปล่า หนึ่ง แม่ตอบตรงๆเนาะ แม่ทำไปแม่ก็ไม่ได้อะไร นะคะ เงินทองแม่ก็ไม่ได้แม่ไม่เคยได้เงินจากใครนะคะ แถมแม่บางเคสแม่สมัยก่อนเนาะหลายๆปีเนี่ยบางเคสยังควักเงินตัวเองเลยนะคะเพราะว่าสงสาร แมวที่มาเนี่ยส่วนมากจะเป็นแมวระดมทุนแมวที่ได้รับการช่วยเหลือมา หายากที่จะเป็นแมวในลักษณะที่มีเจ้าของจริงๆเพราะว่าถ้าเจ้าของจริงๆเนี่ย ก็มีค่ะมีแต่มีน้อยมากนะคะเจ้าของส่วนมากเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีเงินแล้วก็ไปซื้อเลือดเอานะคะ ตามคลินิกต่างๆที่ขายเลือดอะนะคะถุงละ 7-8 พันก็ไปซื้อเอานอกจากหาไม่ได้จริงๆก็จะมาที่แม่ สมัยก่อนเนี่ยแม่ก็จะ แลกเลือดเรียกว่าแลกเลือดนะคะ เด็กตัวไหนเนี่ยได้ให้เลือดเนี่ยแม่ก็จะดูสภาพของเจ้าของว่า เจ้าของคนนี้ มีสตังค์ไหมถ้ามองเห็นแล้วเนี่ยแม่เห็นแล้วว่าให้แมวเปอร์เซียให้แมวสายพันธุ์หรือว่าเจ้าของดูท่าทางลักษณะมีสตางค์เนี่ยแม่ก็จะขอเลยสัญญาใจว่าขอข้าว1กระสอบนะคะแต่แม่ไม่ได้เอาเพื่อตัวเองนะ แม่เอาข้าว1กระสอบเนี่ยส่งไปให้ที่วัดนครพนมชื่อวัดเวิร์นพระบาทภูกระแต แม่ได้ ส่งข้าวตัวนี้เป็นเวลาทั้งหมดน่าจะ 4-5 ปีแล้วที่แม่ได้ทำอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้แม่ก็ไม่ได้ส่งไปให้แล้วเพราะว่ามีบางเคสแล้วก็ตอนนี้ทุกๆเคสเป็นเคสที่ระดมทุนและเจ้าของไม่มีเงิน ตะกี้แม่พูดไม่จบ นะคะตะกี้แม่พูดไม่จบ เป่าตุงกระโดดไปหาเพื่อนก็เลยพูดไปด้วยแล้วก็มองแม่ของเป่าตุงไปด้วยแล้วกันนะคะสุภลักษณ์นะคะตะกี้นี่แม่พูดถึงในเรื่องของ บริจาคนะคะ ต่อเลือด1ถุงคือเลือด1ชีวิตอะเนาะแม่ก็ขอข้าว1กระสอบส่งไปให้วัดนะคะวัดเวิร์นพระบาทภูกระแตนะคะที่จังหวัดนครพนม หลวงพ่อท่านเนี่ยก็เมตตาดูแลสัตว์นะคะน้อยใหญ่ทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ท่านก็ดูแลโดยเฉพาะหมาแมวท่านก็ดูแลไว้แม่ก็เลยเขาเรียกว่า พอถึงเวลาบริจาคเลือดแม่ก็จะได้ข้าวตัวเนี้ยส่งไปให้เด็กๆในส่วนหนึ่งและในส่วนของส่วนตัวแม่ก็ได้ส่งไปด้วยเช่นกันแต่ณตอนนี้หลังจากที่มีโควิดเกิดขึ้นแม่ก็ไม่ได้ส่งข้าวไปที่วัดนะคะแล้วก็ตัวเลือดของเด็กๆเองที่แม่ยังช่วยเหลืออยู่เนี่ยแม่ได้ขอข้าวไหมแม่ได้อะไรไหมแม่ต้องบอกเลยว่าณเศรษฐกิจตอนนี้ ทุกคนแทบจะเหมือนกันหมดนะคะถ้าไม่มีการตอบรับหรือว่าไม่มีการเสนอมาว่าแม่อยากได้อะไรไหมแม่จะไม่เอ่ยปากเลยนะคะเพราะทุกคนลำบากเหมือนกันหมด แม่เลือกที่จะไม่เอานะคะเพื่อให้ลูกเนี่ยได้บุญกุศลนั้นเต็มๆนะคะแต่ถ้ามีคนบอกว่าอยากได้อะไรไหมแม่ก็คงจะเหมือนเดิมว่าอยากได้ข้าวไปให้ที่วัดเหมือนเดิมเจตนารมณ์ของแม่ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะแต่ณตอนนี้แม่ไม่สามารถที่จะเอ่ยปากได้เพราะทุกคนลำบากแม่ก็จะต้อง เหมือนช่วยเหลือตัวเองกันไปเนาะในส่วนของวัดเนี่ย แม่ก็ยังช่วยเหลืออยู่บ้างครั้งคราวอะนะคะแต่ก็ไม่ได้มากได้มายก็ยังไม่ได้ละเลยในส่วนนี้นะคะเพราะว่าเด็กวัดก็จะต้องได้รับข้าวเหมือนกัน เนาะแม่ ก็รับผิดชอบตรงนั้นอยู่บ้างอะนะคะแค่อยู่บ้างไม่เหมือนสมัยก่อนที่แม่รับผิดชอบเต็ม 100% นะคะแต่ตอนนี้ก็คือกระท่อนกระแท่นเนาะก็ยังช่วยใครได้ไม่มากเท่าที่ควร นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยก็จะมีคนมารับ เด็กๆไปนะคะแม่ไม่สามารถไปด้วยได้นะคะแต่แม่ก็มีการถ่ายคลิปแล้วก็เป็นหลักฐานไว้ว่าได้เอาลูกๆไปเนาะซึ่งแม่รู้ว่าคนที่รักแมวเนี่ย ในเมื่อเขาต้องการที่จะรับความช่วยเหลือเนี่ยเขาก็คงจะรักลูกเราเช่นกันไม่ต้องห่วงในตรงนี้นะคะแม่มีประสบการณ์มานี่ก็จะเข้าปีที่7แล้วที่ประสบการณ์แม่สั่งสมมาในเรื่องของการเป็นโดเนอร์มาแล้วค่ะพ่อตัวดี ไปเล่นมาเห็นไหมคะตะกี้นี้กระโดดไปแม่ก็ยังพูดไม่จบเนาะพูดกระท่อนกระแท่นให้กับFC ได้ฟัง เสือดำค่ะตัวนี้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ที่สุดในบ้าน ลองมากระเป๋าตังคนนี้ชื่อเป๋าตุงเป็นน้องของเป๋าตังเป็นลูกของสุภลักษณ์สุภลักษณ์รักมากค่ะ เนาะเดี๋ยวแม่ไปทำอย่างอื่นต่ออันนี้แม่ก็เลยมาเล่าเรื่อง CAT HERO แต่ละตัวให้ฟังเนาะ เข้าไปแล้วค่ะ ที่นอนแม่ทำไว้ ตามขนอะไรเนี่ยนะคะเขาไม่ได้เป็นขี้เรื้อนนะเหมือนเขาแบบขนขึ้นไม่เต็มอ่ะเนาะก็อย่างที่ถ้าใครดูคลิปสุภลักษณ์แล้วจะรู้ว่าสุภลักษณ์เนี่ยไม่แข็งแรงนะคะคลอดเองไม่ได้แล้วด้วยโรคภัยเนี่ยถามว่าลูกสมบูรณ์เนี่ยโอเคสมบูรณ์แต่เรื่องขนนะมักจะไม่เท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเพราะเด็กๆได้ตรวจโรคกันหมดแล้วนะคะบ้านแม่ต้องบอกเลยว่าปลอดเอดส์แมวปลอดลิวคีเมีย นะคะไม่ได้เป็นตรงนี้นะคะเพราะว่าแม่รับเด็กๆมาแต่ละตัวเนี่ยแม่จะต้องตรวจเลือดก่อนทุกครั้งว่าเป็นอะไรไหมนะคะ ไปนะเด็กๆ ไปช่วยเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ของตัวเองกันนะลูกนะ อุทาง เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วลูก เป็นเด็กดีนะลูก เดี๋ยวเขามารับแล้วลูก แม่ไปเปิดประตูบ้านก่อน เวลานี้เป็นเวลา7 โมงนะคะ ยังไม่7 โมงดีเท่าไหร่ เด็กๆจะไปทำบุญแล้วนะคะ เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วนะลูก บัตรประจำตัวของเด็กๆค่ะ วันนี้จะได้เป็น Cat Hero อีกวันหนึ่งนะลูกนะ ไปทำบุญไงลูก ชาติหน้าฉันใดจะได้ไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะลูก เกิดมาชาติไหนชาติไหนก็ขอให้ได้ร่วมบุญได้ทำบุญนะลูกนะ โชคดีแค่ไหนแล้วที่หนูเป็นสัตว์เดรัจฉาน พวกหนูยังได้ทำบุญกันนะลูกเอ้ย แม่โมทนาบุญกับลูกด้วยนะ เขามารับเด็กๆแล้วนะคะ มาถ่ายทะเบียนรถ ให้ชัดๆเลย ขออนุญาตถ่ายไว้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะ บัตรของน้องๆ ใครจะเป็นคนถือเอ่ย
อ่ะหนูเองค่ะเพราะเดี๋ยวหนูต้องอยู่
อ่ะค่ะ
น้องแต่ละตัวนี้คือต้องมีแบบเขานิสัยยังไงกลัวอะไรแล้วหนูต้องระวังอะไรหรือเปล่าคะระวังดูเขา
หนูไม่ต้องระวังอะไรเลย เดี๋ยวพี่บอกไปในไลน์นะคะอ่ะค่ะมาเอาได้เลยค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
เพราะว่าเด็กๆเขาชินอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้คือก่อนหน้านี้1 เดือนนี้คือน้องไม่ได้มีฉีดยาอะไรมา
ทุกอย่างพี่
ทุกอย่าง
perfect หมดไม่ต้องห่วงค่ะ
โอเค <laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะหนูห่วงแมวของพี่เอง
ไม่เป็นไรเลยคือมันอยู่ในเขาเรียกว่า
โอเค
พี่จะดูแลในส่วนนี้อยู่จะรู้เพราะว่าเป็น donor กันอยู่ประจำ
อ๋อ โอเคค่ะ ได้โอเคค่ะแล้วหนูจะได้แบบ
ค่ะ
คือหนูแบบกลัวแมวเป็นห่วงแมวพี่
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวพี่ คือถ้าเธอหนูเอาไปเนี่ย หนูก็ดูแลเขาว่าไม่
ไม่ให้ออกนอกกรง
ระวังที่จะเขาก็โจรออกจาก
อ๋อ
จากกรงอย่างเดียว
เออ
ใช่
ถูกไหมคะได้ค่ะอันนั้นไม่มี
ใช่
พี่ขอบคุณมากๆเลยครับ
ปัญหา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณเช่นกัน ขอบคุณเช่นกันค่ะ
หนูแบบ ไม่รู้จะ
ขอบคุณเช่นกัน ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณ
ไอ้อ้วน
เช่นกันที่ไม่ทิ้ง
โอ้ ไม่ทิ้งแน่นอน
เด็กน้อยให้ไว้อย่างนั้น ขอบคุณเช่นกัน
เมื่อวานก็โพสต์ลงไปหาก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน
ไม่ร้องนะยิ้มก่อน
แต่
นะจ๊ะ
ผมได้ไอเดียจากพี่ละคือผมก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะทำแบบพี่ต่อ
ใช่ไหม
อืม
ดีมาก
มันจำเป็นจริงๆ
ดีมากค่ะ
เงินมันไม่ใช่ส่วนสำคัญในการบริจาคเพราะว่าเงินมันบริจาคไปมันก็ยังช่วยอะไรไม่ได้ถึงเรา
ถูกต้องเพราะว่าแมวเนี่ยจะต้องการบริจาคเลือดของเขาเนี่ยนะคะคือต้องสดสด
เรา
ใช่ใช่ค่ะ
สดสดเท่านั้นแล้วคนที่เป็น donor เนี่ยคุณต้องสมบูรณ์จริงค่าตับค่าไตทุกอย่างโอเคจริง
ใช่
ใช่
นี่แล้วค่ะ
ใช่แล้วก็วัคซีนคุณต้องครบ มันจะเป็นลักษณะนี้เลย
อืม
แล้วเวลาเราเอาแมวเข้าบ้านสมมุตินะเราเอาแมวเข้าบ้าน เราไปรับเขามาเนี่ยเราต้องตรวจโรคก่อนนะว่าเขามีโรคอะไร
อื
ใช่
ถ้าเรารู้ว่ามีโรคปุ๊บเนี่ยเราต้องจับแยกเลยเด็กที่บ้านนี้เลยปราศจากโรค
ม อ๋อ ไม่กลัวนะจ๊ะ
ไอตัวนี้น่ารักอ่ะ เขาอ้วนทุกตัวเลยอ่ะโอ้โห
ขี้บ่น
แค่
พี่จะเขียนเอาไว้ตรงเนี้ยลูกเห็นไหมคะ
ว่าชื่อ
ว่าล่าสุดเมื่อไหร่อันนี้จำไม่ได้ว่าที่เกษตรหรือว่าที่จุฬา
ค่ะ อ๋
ครับ
นะคะแล้วก็ตรงนู้นเนี่ยเป็นเกษตร
อ
ไปนะอ้วน
มุทิตาเนี่ยนานแล้ว
คืออันนี้คือเรายื่นให้ค่ะทางหมอเลยใช่ไหมคะ
อันนี้คือบัตรประจำตัวของ
น้อง
ของน้องอ๋อ
มหิดล
ๆอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
เขาจะมีมหิดลมีเกษตรมีจุฬาเด็กๆที่บ้านนี้นะคะ
เออเออ
แต่อันนี้ก็คือว่าหนูจะไปมหิดล
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ก็ต้องเอามหิดลให้หนู
บัตรไม่ อ๋
ไม่โดนสารยาครับ
ใช
อ
่
ได้ค่ะขอบคุณมาก
ถ้า
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มากๆครับ ผม
ขอให้
เดี๋ยวหนูจะดูแลอย่าง
คงจะทำผมคงจะคิด
ปลอดภัย
ดีเลยค่ะ
ผมคิดว่าผมจะทำแบบพี่แหละ
ใช่
มันจำเป็นจริงการที่เราไปช่วยอย่างนั้นแล้วเราไปเสียค่ารักษามันช่วยไม่ได้ครับบางทีเงินอย่างเดียวมันช่วยไม่ได้
ใช่ ใช่พี่ขอบคุณมากเลยที่มีเจตนารมณ์เหมือนกันนะคะพี่ขอบคุณมากๆเลยปะเราไปสร้างเจตนารมณ์ของเรากันต่อ
อ่
ได้ครับ
ขอบคุณมากเลย
เมย์เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวข้างนอกเดี๋ยวรถมา ขออนุญาตวางครับ ไอตัวนี้น่ารักอ่ะ
เขาจะไม่กินอะไรนะคะเขาจะไม่ค่อยกินอะไรเพราะว่าเขาจะเป็นอย่างเงี้ยพอออกไปข้างนอกแล้วเขาจะไม่กินของใครเลยไม่เป็นอะไร
อ๋อ โอเค
หนูทำทุกอย่างให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนให้เลือดให้เรียบร้อยก่อนไม่ต้องเป็นห่วงเขา
ได้
นะคะถึงจะให้เขารอเขาก็รอได้เขาไม่ถึงกับขนาดจะต้องเครียดหรือเจ็บป่วยขนาดนั้น
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
นะคะรอให้เสร็จสมบูรณ์แล้วค่อยเอากลับมา
แล้วหลังจากให้เลือดนี้หนูต้องดูแลอะไรเพิ่มเติมไหมคะที่ระหว่างรอ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องเลย
ก็คือปล่อยให้เขานอนอยู่ในนี้ได้เลย
ใช่ให้เขานอนอยู่อย่างนี้ได้เลยมีอะไรสงสัยนี่โทรคุยกับพี่ได้เลย
ได้ได้ค่ะยังไงเราจะติดต่อ
นะคะบางทีไลน์พี่ไม่ได้ทำงานบ้านมั่งทำดูแลหมาแมวมั่ง
เดี๋ยวหนูโทรแล้วกันได้ไหมคะดีกว่าน่าจะดีกว่า
เอาโทรเลยนะคะ
ขอ mark ที่ไว้ก่อน
อะไรนะลูก
งงไปหมดแล้ววะ
เฮ้ย
ไม่ขอ mark ไว้ ขอ mark ที่
GPS อะค่ะตอนขับมาเดี๋ยวจะจำไม่ได้
อ๋อ
mark ยังไงวะเนี่ย
แบงค์เปิดยังเดี๋ยวค่ะเอาน้อง
อย่าเอาเปิดแล้วเปิดแล้วแป๊บนึงนะถ้า mark ที่ก่อน
โอ้โห
ยินดีมากเลยนะที่มาสร้างเจตนารมณ์ร่วมกัน
ครับ
ทำเถอะพี่ว่ามันดีมากเลย
ดีจริงๆครับ เราจะทำยังไงกับชีวิต
มีคนน้อยคนนะที่เป็นแบบนี้อันนี้ไม่ได้ชมตัวเองนะ มีคนน้อยคนมากที่ทำแบบนี้นอกนั้นก็
ผมยังคุยกับแฟนว่าพี่ใจถึงมากที่ เป็นผมนะผมตอนแรกผม
ห่วงแมว
ถ้าเป็นผมนะผมเป็นคนที่รักอะผมอะถ้าผมจะช่วยสมมุติว่าเป็นมุมผมนะ
อ่าอ่า
อันนี้ผมคงขับไปเองผมไม่กล้าให้แมวไปอย่างนี้ <laughs> คืออารมณ์ผมยังงงเลยว่าโอ้พี่ใจถึงมากเลยอะ
คือ คือพี่ต้องดูแลแมวในบ้านด้วยแล้ว
บ้าน
เออเข้าใจ
ก็มีแมว
ด้วย
เข้าใจ
พิการด้วย
อ๋อครับ
อ๋อมีแมวพิการด้วยเพราะเวลาเขาขับถ่ายปุ๊บเนี่ย มันจะเละหมดเลย
เดี๋ยวต่อไปอะค่ะตัวนี้น่าจะหารข้างหลังคือหนูไม่แน่ใจว่าเขาจะขับถ่ายเองได้หรือเปล่าอันนั้นหนูอาจจะต้องติดต่อแบบขอคำแนะนำจากพี่ด้วยส่วนหนึ่ง
ได้ได้เพราะว่าพี่ก็เจอเยอะ
เพราะว่า
เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยว
ยังไงคือมาแล้วคือจะต้องตั้งใจเลี้ยงเขาอะค่ะถ้าเขารอดจากตรงนี้ยังไงขอให้รอดก่อน
เออ โอ้พี่โมทนาบุญด้วย พี่โมทนาบุญด้วยเลย
<laughs> นี่คือแบบ
ผมก็ตอนที่ลงไปผมก็ลืมตัวด้วยนะว่าเลนขวามีรถก็ลงไปหิ้วเลย
คือจอดตั้ง
โอ้พี่โมทนาบุญด้วย
แล้ว
นะคะ
แล้วนี้ก็คือว่าคือลุ้นขนาดคือตั้งจิตเลยว่าเนี่ยถ้าได้เลือดนะกินมัง7
แล้วกินมัง
วันเลย
<laughs> ต้องผ่านไปได้ปะเดี๋ยวมันจะสายลูก
บอก อ๋อ ค่ะขอบคุณ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวมันจะสายเดี๋ยวมันจะสาย
ค่ะ ขอบคุณมากมากนะคะ
ค่ะ มีอะไรโทรหาพี่เลย
ได้ได้ค่ะ
นะคะ
ได้ค่ะ
บางครั้งหมออาจจะโทรมาหมออาจจะบอกว่าขอคุยกับเจ้าของหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจ
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะเพราะว่าจะเป็นอย่างนี้ประจำเลือดค่าเลือดคนนั้นคนนี้พี่ขอให้ค่าเลือด
อ๋อโอเค
match เขาเรียกว่าผ่านและ match แล้วกันเนาะเพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าจะผ่านหมดทุกตัวหรือเปล่า
ได้ ใช่เพราะว่าอันนี้ก็คือ มีน้องที่รู้จักอีกคนนึงอ่ะเขาพาแมวไปให้อีก3 ตัว วันนี้เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ของเขาเป็นแมนคูนไงคะเปอร์เซ็นต์มันจะเหมือนกับ หมอบอกว่ามันเป็นแมวฝรั่งมันอาจจะเปอร์เซ็นต์ที่จะ
ใช่ใช่มันอาจจะเพี้ยน
match กันอ่ะมันยากกว่านี่ก็เลยแบบว่าทำยังไงต้องหาแมวไทยเพิ่มไป
ก็ดีแล้วค่ะดีดีเลยที่หาไป
ต้องพาเผื่อค่ะ
ได้ค่ะได้แต่ถ้าณตอนนั้นสมมุติว่าณตอนนั้น
อยากให้น้อง ค่ะ
มีคนประสบอุบัติเหตุมีแมวประสบอุบัติเหตุหรือต้องการเลือด
ก็ให้ได้เลยนะคะ
ก็ให้ได้เลยนะ
โอเคค่ะ
ค่ะให้ได้เลยให้โทรบอกพี่นิดนึง
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ